สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chadaporn Kongsap นะคะ รหัสพนักงาน ห้าห้าหนึ่งเก้าแปดหก นะคะวันนี้จะมาอธิบายเรื่องแบบประเมินผู้ป่วยที่สงสัยเอ่อเพื่อเฝ้าระวังการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือ sepsis นะคะเอ่อ sepsis ก็คือภาวะที่ร่างกายมีการตอบสนองต่อการติดเชื้อ โดยวินิจฉัยเอ่อเมื่อมีการติดเชื้อหรือว่าเอ่อสงสัยว่ามีการติดเชื้อในกระแสโลหิตนะคะ ก็จะมีพวก SIR score กับ SOS score นะคะ อันนี้จะเป็น SIR score SIR score ก็คืออาการที่เกิดจากร่างกายมีปฏิกิริยาตอบสนองต่อการติดเชื้อ เราก็จะดูพวก vital sign นะคะ ก็คืออาถ้าเกิดกรณีคนไข้มีวัดไข้แล้ว temperature มากกว่า สามสิบแปด หรือน้อยกว่า สามสิบหก นะคะ เราก็จะติ๊กถูกในช่องนี้นะคะ หรือถ้าเกิด heart rate มากกว่า เก้าสิบเอ่อเราก็จะติ๊กถูกในช่องนี้ ถ้าเกิดไม่มีก็ไม่ต้องติ๊ก หรือเรานับหายใจคนไข้มากกว่ามากกว่า ยี่สิบ ครั้งต่อนาที เราก็ติ๊กไปในช่องนั้น หรือมีการเจาะเลือดเราจะดูที่ค่าเอ่อ พี เอ ซี โอ ทู เนาะ ถ้าเกิดน้อยกว่า สามสิบห้า เนี่ยเราก็ติ๊กในช่องนั้น มีการเจาะเลือดเราดู ซี บี ซี ในของ white blood cell ถ้าเกิดมากกว่า หมื่นสองพัน หรือเอ่อน้อยกว่า สี่หมื่น เราก็ติ๊กในช่องนี้นะคะ SIR score เอ่อก็คือถ้าเกิดว่ามากกว่า สอง คะแนนเราก็ต้องทำในขั้นตอนถัดไปนะคะ เอ่อช่องนี้นะคะก็จะเป็นช่วงช่อง hypotension หรือ hypoperfusion นะคะหรือว่ามีข้อใดข้อหนึ่งช่อง hypoten hypotension ก็คือ systolic บี พี ตัวบนน้อยกว่า เก้าสิบ หรือมีค่า MAP น้อยกว่า เก้าสิบห้า ในคนไข้ที่ไม่มีเอ่อโรคประจำตัวเป็นความดันเดิม ถ้าเกิดมีก็ติ๊กในช่องนี้ แล้วก็อีกข้อหนึ่งก็คือถ้าเกิด systolic บี พี ต่ำกว่า baseline เดิมมากกว่า สี่สิบ มิลลิเมตรประหลอดในคนไข้ที่เป็นความดันเดิมก็ติ๊กนะคะ ส่วนอันนี้เป็น sign of hyperperfusion ก็คือประเมินจากการที่เราดูคนไข้เนาะจากสมองถ้าเกิดซึมลงหรือกระวนกระวายเราก็ติ๊ก ถ้าเกิดเรื่องไตก็จะเป็นปัสสาวะออกน้อยลง ผิวหนังมีผิวหนังลาย มือเท้าลายหรือ capillary refill time น้อยกว่า สอง โดยการที่เรากดไปที่เล็บนะคะ ถ้าเกิดน้อยกว่า สอง เราก็ติ๊กอ่าอีกข้อหนึ่งก็คือเนื้อเยื่อต่างๆ ทั่วร่างกายมีภาวะ metabolic acidosis นะคะ เราก็ติ๊กเนาะ อืมวิธีการคิด MAP เนาะก็ก็คือ systolic บี พี ตัวบนลบตัวล่างหาร สาม นะคะ แล้วก็บวกกับตัวล่าง หรือ อความดันตัวบนบวกกับ สอง คูณความดันตัวล่างแล้วก็หาร สาม นะคะ กรณีที่เราประเมินคนไข้ในช่อง S I S SIRS นะคะมากกว่า สอง แล้วก็บวกกับช่องนี้ สอง ช่องนี้นะคะ เราก็จะต้องประเมินว่าคุณหมอมีออเดอร์ให้เจาะ hemoculture สอง spec ร่วมด้วยไหมถ้าเกิดว่ามีเราก็ลงเวลานะคะ ในช่องนี้เป็น สิบ โมง เราสามารถเจาะ hemoculture สอง spec ได้เลย ซึ่งจะเป็นคนละตำแหน่งนะคะ ในระยะเวลาเดียวกันได้ เราก็ต้องเปิดเส้นนะคะ ไอ วี สอง เส้นโดยใช้ Medicut เบอร์ สิบแปดถึงยี่สิบ นะคะ ในเวลากี่โมง เราก็ลง แล้วก็ on Foley cath ทิ้งเอาไว้ ในเวลากี่โมง แล้วก็ record เอ่อปัสสาวะที่เรา cath ด้วยนะคะ ว่าได้เท่าไหร่ แต่ว่า ไอ โอ เราจะไม่รวมกับที่เรา cath ทิ้งนะ แล้วก็เก็บ specimen เช่นทำ swab culture เอ่อจากตำแหน่งไหนเราทำไหมถ้าเกิดมีการเก็บเราก็ลงเวลาไป ว่าเก็บ specimen ส่ง tube culture เป็นอะไร เก็บหรือเปล่า แล้วก็มีการ start antibiotic ไหม ถ้าเกิดคุณหมอมี order start antibiotic เป็น low P H I N E สองกรัม vein stat โอเค เราก็ลงเวลาไป โอเค supportive treatment นะคะ ก็จะมีอยู่ สี่ ข้อคือมีการโหลด ไอ วี เนาะให้ ไอ วี fluid เป็น ศูนย์จุดเก้า นะคะ back pan สองข้างเนาะเอ่อควรได้รับประมาณ สาม ลิตร ถ้าเกิดคนไข้มากกว่า หกสิบ ปี หรือว่าเป็นโรคหัวใจ ควรได้รับประมาณ หนึ่งจุดห้า ลิตร ถ้าเกิดมีเราก็ลงคะแนน แล้วก็ urine output ถ้าเกิดมากกว่า สามสิบ มิลลิลิตร per hour ไม่รวมกับที่เราปัสสาวะค้างเอาไว้อยู่ก่อน ก็ถ้าเกิดมากกว่าก็ลงเวลา ตึ้งติ๊กตรงนี้ด้วย อันนี้ก็ติ๊ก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 ลงเวลามากกว่า สามสิบ ให้ลงเวลาเราก็ลงเวลาไปได้เท่าไหร่ แล้วก็ vaso เอ่อ pressor ก็คืออาจจะเป็นยาโสพวกยาโส vasoconstrict คุณหมอมีออเดอร์ให้ยาพวก nor epinephrine อะไร ถ้าเกิดเรามีให้เราก็ลงเวลา แล้วก็ถ้าเกิดออกซิเจน sat น้อยกว่า เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์หรือว่าหายใจมากกว่า ยี่สิบ ก็อาจจะพิจารณาให้ใส่ tube หรือว่าอาจจะให้ออกซิเจนเพิ่มเติม ถ้าเกิดมีเราติ๊ก เราก็บอกไปว่าเป็นอะไร เราก็ลงเวลานะคะ โอเค ขอบคุณค่ะ SOS score ค่ะ ก็คือเครื่องมือ เป็นเครื่องมือคัดกรองแล้วก็ติดตามอาการผู้ป่วย เพื่อวางแผนการประเมินหรือติดตามอาการผู้ป่วย หรือต้องการเฝ้าระวังผู้ป่วยนะคะโดยใช้คะแนนของผู้ป่วย หรือการตรวจประเมินผู้ป่วยมาเป็นคะแนนในการประประเมินนะคะ ก็ SOS score นะคะ ก็จะมีเกณฑ์ในการดูคือ หก ข้อนะคะ ก็จะมีอุณหภูมิ การวัดความดัน การจับชีพจรนะคะ การหายใจ การประเมินความรู้สึกตัวนะคะ แล้วก็จำนวนปัสสาวะ ก็คือข้อมูลนะคะที่เราประเมินเนาะ ก็จะเป็นวันที่ก่อน ลงวันที่ที่เราประเมิน วันที่ที่เราประเมินนะคะ แล้วก็ลงเวลาที่เราประเมิน แล้วก็อย่างเช่นเคสนี้ถ้าเกิด temperature อยู่ในช่วง สามสิบแปดจุดเจ็ด นะคะ เราก็จะลง หนึ่ง คะแนน ก็อยู่ในช่วงนี้ แล้วก็วัดความดัน ถ้าเกิดความดันตัวบน systolic อยู่ในช่วง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยหนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์ คะแนน ถ้า heart rate อยู่ในช่วง สี่สิบเอ็ด ถึง ห้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่ง คะแนนนะคะ ก็จะจะให้คะแนนตามช่วง ตามช่วง ตามช่วงของ ของสกอร์อันนั้นๆนะคะถ้าเกิดนับหายใจคนไข้อยู่ในช่วง เก้าถึงยี่สิบ ครั้งต่อนาที ก็จะเป็นช่วงนี้ก็คือ ศูนย์ คะแนน แล้วก็พวก neuro sign นะคะ neuro sign ก็คือระดับความรู้สึกตัวเนาะ ถ้าเกิดว่าคนไข้ที่เราประเมินรู้สึกพวกเอ่ ณตอนนั้นนะคะมี confusion หรือ agitation คือพวกสับสนกระสับกระส่าย ก็ลงคะแนน หนึ่ง คะแนน หรือถ้าเกิดเป็น alert ดีก็คือรู้สึกตัวดีพูดคุยรู้เรื่องก็เป็น ศูนย์ คะแนนคือปกติเนาะแล้วก็ถ้าเกิดเป็น response to voice ก็คือซึมแต่ว่าสามารถเรียกแล้วลืมตาได้นะคะ เราก็จะใส่ หนึ่ง คะแนน ถ้าเกิดเคสนั้นมี response to pain ก็คือมีการตอบสนองต่อการเจ็บป่วย อย่างเช่นเราอาจจะมีการจิ้มหรือมีการใช้เข็มจิ้มแล้วคนไข้สะดุ้งตื่นมาเราก็จะให้คะแนนเป็น สอง คะแนน ถ้าเกิดเป็นตัว U ก็จะเป็น unresponsiveness ก็คือไม่มีการตอบสนองนะคะ เราก็จะใส่เป็น สาม คะแนน แล้วก็จะเป็นการประเมินปัสสาวะนะคะ ปัสสาวะก็จะมีปัสสาวะ per day ปัสสาวะ per แปด ชั่วโมง ปัสสาวะ per สี่ ชั่วโมง แล้วก็ปัสสาวะ per หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดปัสสาวะณช่วงตอนนั้นของคนไข้อยู่ในช่วง อ่าหนึ่งน้อยกว่าหรือเท่ากับ ห้าร้อย จะให้ สอง คะแนน หรือถ้าเกิดใน หนึ่ง วันนั้นอยู่ช่วง ห้าร้อยเอ็ดถึงเก้าร้อย ก็เป็น หนึ่ง คะแนน หรือว่าในวันนั้นมากกว่าเท่ากับ พัน ก็คือปกติก็ให้ ศูนย์ คะแนนนะคะ โอเค แล้วหลังจากนั้นนะเราก็ประเมินคะแนนที่เราไม่ใช่ประเมินรวบรวมคะแนนนะคะ ที่เราประเมินกับคนไข้ณตอนนั้นนะคะ ก็คือ สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สี่ สิบห้า คะแนนนะคะ แล้วก็ลงชื่อคนที่ประเมิน ในกรณีนี้ถ้าเกิดว่าที่เราประเมินเนาะ need to do blood lactate with S O S score มากกว่า สี่ ก็คือในเคสที่ประเมินนี้มากกว่า สี่ ก็คืออาจจะต้องเจาะ lactate นะคะ แล้วก็ add urine in score when S O S มากกว่า สอง ก็คือเป็นแผนภูมิที่เราประเมินเนาะ ก็คือถ้าเกิด S O S score อยู่ช่วง ศูนย์ถึงหนึ่ง คะแนนเราอาจจะ monitor ปกติตามที่เราประเมินนะคะ ถ้าเกิด S O S score สองถึงสาม สองถึงสาม คะแนน เราอาจจะต้อง record vital sign record I O ทุก สองถึงสี่ ชั่วโมง ถ้าเกิดอยู่ในช่วงมากกว่า สาม เราอาจจะต้อง notify แพทย์แล้วก็ monitor เอ่อ vital sign I O ทุก สิบห้าถึงสามสิบ นาทีนะคะ จนกว่า S O S score จะน้อยกว่า สาม แล้วก็อาจจะมี consult ในการให้คนไข้ย้ายลง ไอ ซี ยู โอเค แล้วก็ตรงนี้ก็คือถ้าเกิดคนไข้ S O S มากกว่า สาม แล้วมีแผนการรักษาก็คือจะต้องย้ายลง ไอ ซี ยู นะคะ เราก็จะต้องลงเวลาว่าเราย้ายคนไข้ลง ไอ ซี ยู ไปถึงเวลากี่โมง แล้วก็มี urine output เอ่อ ไม่รวมกับปัสสาวะที่ค้างอยู่เราอาจจะทำ เอ่อ on Foley cath นะคะ แล้วก็เหมือนต้องโหลด cath ทิ้งไปก่อน แล้วก็เริ่มนับใหม่ แล้วก็คุณหมอมีการโหลดน้ำเกลือทั้งหมดไปเท่ากับกี่ ml แล้วก็เริ่ม sepsis resuscitation เวลากี่โมง มี vasopressin ก็คือมีการให้ยาชนิดไหน พวก nor epinephrine ไปกี่ ml เริ่มสตาร์ทเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ลงชื่อพยาบาลที่เป็นคนทำหัตถการนะคะ แล้วก็พร้อมลงเวลานะคะ โอเค ใบนี้เราก็จะประเมินทุกเวรหรือว่าทุกการ ทุก สอง ชั่วโมง หรือคนไข้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาว Chadaporn Kongsap นะคะ รหัสพนักงาน ห้าห้าหนึ่งเก้าแปดหก นะคะ จะมาอธิบายเรื่องการใช้แบบประเมิน Alvarado Score นะคะ Alvarado Alvarado Score เราจะใช้ในกรณีที่เราซักประวัติคนไข้แล้วมีอาการปวดท้อง ถ่ายเหลว เอ่อยังไม่เคยผ่าตัดไส้ติ่งเนาะ ค่ะ ก็จะมีระบุให้ก็คือเราจะประเมินในส่วนของวันที่นะคะ วันที่เราประเมิน อย่างเช่น วันที่ ยี่สิบ หนึ่ง หกหกนะคะ เวลากี่โมง แล้วก็จะดูตรง clinical sign ของคนไข้เอ่อ body temp เราจะได้จากการวัดไข้ของคนไข้ถ้าเกิดมากกว่า สามสิบเจ็ดจุดสาม องศานะคะ ก็ให้วงกลมไว้ แล้วก็มี rebound tenderness ก็คือมีการกดท้องไป แล้วก็มีกดท้อง แล้วก็เจ็บปล่อยเจ็บนะคะ ก็วงกลมไปในคะแนนหนึ่งคะแนน แล้วก็ right lower quadrant abdominal tender นะคะ ก็คือการกดตรงตำแหน่งเอ่อท้องด้านขวาล่างนะคะ กดปล่อยเจ็บนะคะ แล้วก็กลม ในคะแนนช่องนั้น ส่วน symptom นะคะ nausea ก็คือพวกเบื่ออาหาร หรือว่ามี acetone in urine มีกลิ่นเอ่อคีโตนในปัสสาวะนะคะ ถ้าเกิดมีอาการเราก็วงในช่องคะแนนหนึ่งคะแนนอ่ามี nausea and vomiting คือมีคลื่นไส้หรืออาเจียนร่วมด้วยนะคะ ก็วงไป แล้วก็มี pain migration ก็คือมีการปวดรอบๆสะดือ แล้วก็มีการย้ายมาปวดตรงท้องน้อยด้านขวา ถ้าเกิดมีเราก็วงไปนะคะ ส่วน laboratory finding เราจะเอ่อประเมินได้จากการเจาะ lab นะคะ ซี บี ซี ถ้าเกิดมี leukocyte เอ่อมากกว่า หมื่น เซลล์เราก็จะวงในคะแนนช่องนั้น แล้วก็มี neutrophil มากกว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เราก็จะกลมในช่องนี้นะคะเอ่อ total score เราก็จะรวมคะแนนในส่วนของเวรของเราว่าคนไข้ที่เราประเมินน่ะได้คะแนนเท่าไหร่นะคะ เคสนี้ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด คะแนนนะคะ เราก็จะเซ็นชื่อค่ะ ในคะแนนนั้น แล้วก็เมื่อเราได้ แปด คะแนนนี้มาแล้วนะคะ เราก็จะมี total score ในช่วง ถ้าเกิด total score ได้ หนึ่งถึงสี่ เราก็จะให้นอนโรงพยาบาลหรือเพื่อสังเกตอาการอ่ามีฉีดยาตามแผนการรักษา ส่วน ห้าถึงหก นะคะ เราก็จะมีอ่าแจ้งแพทย์เพื่อพิจารณาอ่าปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมเจ้าของไข้หรือว่าเอ่อเป็นหมอ med อาจจะ consult ทำ ซี ที พวกนี้นะคะ ส่วน เจ็ดถึงแปด นะคะ เราก็ต้องปรึกษาแจ้งแพทย์เจ้าของไข้ทันทีเพื่อปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมพิจารณาทำ ซี ที ส่วน เก้าถึงสิบ นะคะ เราต้องปรึกษาแพทย์ศัลยกรรมโดยเร่งด่วน ส่วนรูปช่องท้องอันนี้นะคะ ก็คือเป็นการบอกตำแหน่งของของตำแหน่งที่ปวดนะคะ เช่น ถ้าปวดตรง epigastrium นะคะ ก็เราก็กากบาทตรงนี้ เวลาที่เราประเมินก็คือ สิบ โมง pain score ณตอนนั้นได้เท่าไหร่เคสนี้เท่ากับ ห้า นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ